สวัสดีครับ ให้ทายนะคะว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร
อ่าทำอะไรครับ มีอะไรบ้างเนี่ย
มีปีโป้
ปีโป้
แล้วก็
แล้วก็อะไร
ยาคูอีกหนึ่งขวดประมาณนี้ แล้วก็ถ้วยชาม
อืม ทายดีกว่าว่าทำอะไรนะ
ใช่ วันนี้เราจะมาทำ
ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยเลยได้ไหม
ยังดีกว่า
อ่าถ้างั้นเราต้องดูให้เรียบร้อย
เราจะทำ
ทำนะ
เราจะทำปีโป้แข็งหรือว่าทำปีเราจะทำอะไร
เขาเรียกว่าเต้าหู้เย็น
เรียกว่าเต้าหู้เย็น
ใช่แล้วทำยังไง เมื่อกี้เฟิร์สอ่านทำยังไง
เพิ่มนึกว่าปีโป้เย็น
มา เริ่มทำดีกว่า
เขาให้ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆใช่ไหม
ใช่เราใส่ลงไปก่อน
อ๋อ ใส่ลงไปให้หมดเลย
อ่ะ มา
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆสิบห้าอัน
แกะไม่ออกอ่ะ ช่วยแกะปีโป้หน่อยปีโป้แกะยากนะ
เออ
มี trick การแกะปีโป้หรือเปล่า
แกะให้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หั่นแกะมาทีเดียวสับให้
แกะยาก แกะให้ได้ครับเชฟเฟิร์สแกะให้ได้นะ
อืม
ว่าขอแกะปีโป้ก่อนนะงั้น
แกะยาคูหรือเปล่านั่นอะแกะให้ได้ครับ ระวังมันพุ่งนะ
นี่พอเจอเรียกยาคูว่าปีโป้แล้ว
เออ
เดี๋ยวพอบีบอ่อยมันจะเด้งดึงขนาดไหน
หยิบมาไม่ต้องแกะให้มาช่วยแกะเร็ว
ช่วยแกะเร็วเดี๋ยวเวลามันนานนะ
งบ เออ
แกะยากมากอะปีโป้
เออ เอ้า ทำไมนี่
วางไว้เลยเดี๋ยวผมทำให้
ใช้เวลาในการแกะปีโป้ ดูซิว่าใช้เวลานานเท่าไหร่
ไม่เป็นไรเราก็ใช้แอปตัดต่ออื่นก็ได้
จัดไป
เออ
อย่างนี้
ขอหยุดคลิปแป๊บนึงนะ
เอาช้อนมานี่สับให้
ชิมแล้วอร่อย
แกะอะไรกันจังหมดหน้ากันทั้งสองคนเอาช้อนมา
แกะให้หน่อย
ที่หนึ่งอันนี้เนื้อหลุดไปละ
เฮ้ยเฮ้ยบีบ
นี่ด้วย
โอ้โห
สุดยอดเลยไหม
สุดยอด
ขอชิมนะครับอันนี้อัน
ขอกินอันนี้ด้วยกินไปหมดดีกว่าอย่างน้อยเราก็มีอีกขวดหนึ่ง
เดี๋ยวพี่นิวสับสักพักหนึ่งเฟิร์สก็ค่อยบอกว่า เมื่อเราใส่ปีโป้ทั้งหมดเสร็จแล้ว เราก็จะสับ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 
เออให้มันสับ อะพี่นิวขอสับด้วย
ทำช้าเฟิร์สคนดูก็รอเนี่ย
โอ้ทำทัน
เอายาคูเดี๋ยวเฟิร์สเทยาคูเลยบอกว่าเนี่ยหลังจากเราสับปีโป้แล้วนะครับ
หลังจากเราสับปีโป้เราก็ต้องทำนะเออ
ทำท่าต้องทำท่าไง
อะเราก็จะใส่อะไร
เราก็จะใส่นี่ปีอันนี้
ยาคู
ยาคู ใช่
แล้วเดี๋ยวเราค่อยเวฟเลยมันละลาย
ใช่เราต้องไปเวฟก่อนนะ
ไอ้ยาวไปเลย
เอายาไปเลย
ยาวไปเลยมันไม่ตัดเอาอ่าโอเค
เอา
อะสับก่อนต้องบอกก่อนว่า นี่แล้วพอเราแกะเสร็จแล้วครับ
อันนี้
เราทำไงต่อ
เราต้องหั่น
อะ เริ่มใหม่เลย
เอาหั่นหั่นหั่นก่อน
เมื่อเราแกะปีโป้เสร็จแล้ว ให้ให้คนดู
ใช่เราต้องหั่นใช่
ให้คนดูดูด้วยว่าหน้าตาเป็นแบบไหน
นี่หน้าตาเป็นแบบ
จากนั้นเราก็
ใส่
ยาคูเข้าไปกี่ขวด
หนึ่งขวด
แล้วทำไงต่อ
แล้วก็
คลุก
คลุกครับ
แล้วต่อไปครับ เราไปทำอะไรต่อ
ก็ต้องไปเวฟในอะไรนะ
สับละเอียดแค่ไหน
ไมโครเวฟใช่ไหม
ใช่ พอเวฟในไมโครเวฟเวฟกี่นาที
อืม เรายังไม่ถึงขั้นตอนนั้นเลยอะ
นี่เราเสร็จแล้วเออ
อธิบายมันก็ต้องอธิบายเป็นยูทูบเบอร์นิดนึง
เราไป ถึงไมโครเวฟแล้วก็
เวฟไปห้านาที
เอา เวฟไปห้านาทีแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นให้มันเย็น
ใช่เราไปเวฟเลย ไป
เอาไปเวฟตอนนี้เลยเหรอ
ใช่ พอเวฟแล้วมันจะละลายไง แล้วเราก็คน
เอายาวเลยเหรอ
ได้แล้วพี่เบนก็ถือไปให้น้อง
อืม
เดี๋ยวพาเฟิร์สไป
ไปเลยนะ
อะให้ให้ให้คนดูดูหน่อยว่าหน้าตาเป็นแบบไหน
นี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีนม
อืม
มันจะดูสีเขียวนิดนึงเพราะว่ามัน
แล้ว เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตอน
เพราะว่ามันจะดูสีเขียวนิดนึงเพราะว่ามันโดนสีเขียวมันซึมเข้าไป
สลับกล้องไม่ทันแล้ว เข้าไมโครเวฟนะครับห้านาที
เหมือนเหมือนอาหารจริงๆอะ
สับลิ้นไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้านาทีเราจะถ่ายคลิป
มาเราก็ถ่ายแล้วเดี๋ยวเราตัดต่อ เข้าไมโครเวฟ
เราต้องเอาช้อนเข้าไป
เอากี่นาทีกดเป็นไหม
ห้านาที
ไม่เป็นเราไม่เคยใช้มาก่อนเลย
มันเคยทำอะไรด้วยตัวเองไหมเคยไหมทำอะไรเองเป็นไหม
ปิดก่อน เดี๋ยวเราก็เขียนว่าห้านาทีนี่
อะสั่นด้วย รอนะครับกี่นาทีห้านาที
พอเราเวฟได้ห้านาทีแล้วนะครับ เราก็คนต่อ ให้มันละเอียด
ให้มันละลาย
ใช่มันมันละลายได้ด้วยเหรอ
ใช่ให้มันเข้าเนื้อเดียวกัน
อู้ร้อนมาก
อืม
เหมือนยาเขียวที่พ่อกินเลยอะเหมือนชงกาแฟ
อืม คนไปเรื่อยๆเนาะ
เราก็จะไป
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ต่อไปเราก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมง
โอเค
เอาไป
ไม่ต้องยก
ตรงนี้มันเย็นเร็วไง
ระวังหกนะ
ได้ได้ได้
มามาเปิดให้เปิดให้
เดี๋ยวเพิ่เซ็นเซอร์ที่พี่นิวพูด
ไว้ได้หรือเปล่า อ่ะ ไว้ตู้เย็น
ไว้ตู้เย็นตรงนี้ ไว้ตู้เย็นช่องฟิตเหรอ
โอเค ช่องปกติครับโอเค
โอเค
แล้วเราก็รอสองชั่วโมง
ผ่านไปสองชั่วโมงก่อนนะ
อ่ะสาม
พร้อมแล้วนะครับสำหรับเยลลี่ของเราเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเยลลี่ของเราจะเป็นยังไง
อ่ะ พาไปนะครับ ไปเซ็นเซอร์เสียงด้วยนะครับ
อืม
อ่ะ ไปวางไว้ที่โต๊ะดีกว่า เป็นยังไงนะ
มีไม่ได้จะบ้างไงเปิดบ้างแล้วเหรอ
นี่ไงบ้างเมื่อวานใช่ไหม
บ้าเห็นบ้างไปอันเดียวเอง ใครบ้างอีกอันหนึ่งพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สบ้างเหรอครับ
ก็บังอย่างนี้ให้มันมีลายไง
อ่ะ แล้วเราต้องเอาช้อนมา test ใช่ไหม
นี่อะไร
เป็นยังไงบ้าง ทำไมทำหน้าอย่างนั้นรสชาติเป็นยังไง
อร่อยแต่แต่ที่วัดทำหน้าแบบนั้นคือพี่นิว
ออกมา
พี่นิวทำไม
เลย
รสชาติเป็นยังไงอธิบายหน่อยครับ
อร่อย
อร่อยแบบไหน
มันหวานหวานเหมือนปิโป้อะ
อืม
อ้าว ก็ทำจากปีโป้
ก็เหมือนปีโป้
ปิโป้
เปรี้ยวไหมมันออกเปรี้ยวแบบยาคูไหม
ไม่มันเหมือนแบบปิโป้เลยอะ
อ่ะพี่เบนชิมดิ ให้พี่เบนชิมดิเฟิร์สตักให้พี่เบนชิมดิ
ตักให้ผู้ชมทางบ้านชิมด้วย
มันจะกินได้เหรอ
นี่ไงเรามาทางกล้องเลย
อืมแล้วก็ยื่นให้พี่เบน
อืม
โอเค
ป้อนพี่เบนอืม
อร่อยไหม
อืม อืมเหมือนปีโป้เลย
อร่อย
อร่อยอร่อยเลย
แล้วท่านผู้ชมคิดว่าอร่อยไหม
สูตรนี้ไปทำกันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ แค่ตอนนั้นแค่ใส่
อันนี้ใส่พริกกระเทียมป่ะ
ยาคู ไม่
กะเพรา
อืม
หอมแดง
อืม
แป้งใส่แป้งแป้ง
อืม
อ้าว
ใส่แต่เจลาติน
เจลาตินคือ
ใส่อะไรไปบ้าง เผื่อทุกคนลืมแล้ว
อย่าจิ้มเนี่ย
เราต้อง เราต้อง เดี๋ยวก่อน เขาก็ย้อนกลับไปดูคลิปได้นี่
เอ้ยเผื่อบางคนเขาไม่อยากย้อน
อ๋อ ก็คือเขาต้องเทยาคูก่อน แล้วก็เอาปีโป้หั่น
ไม่รู้จะทำอะไรทำไม
แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็ต้องใช้ปีโป้สิบ สิบห้าอัน
สิบห้า
แล้วก็เทลงไปแล้วก็คลุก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 ให้มันเป็นเล็กๆแล้วก็ไปใส่ไมโครเวฟพอเราใส่ไมโครเวฟเราก็คนให้เข้ากัน
อืม
แล้วก็เข้าไปใส่ในตู้เย็นสักสามหนึ่งชั่วโมง แต่นี่เราแช่ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อร่อยเหมือนกันเนาะ
อืม
โอเค มีอะไรจะบอกแฟนๆไหมคะ
ดูพี่นิว
ไม่ดู บอกมา
อร่อยจริงใช่ไหม
ผมไม่ชอบออกกล้อง
อ่ะ บ๊ายบาย
บายบาย
มาเจอคลิปคลิปหน้าวันไหนนะคลิปหน้า
คลิปหน้ามาทำอะไร
คลิปหน้าก็ถ้าพี่เบนมาก็ทำ
อ้าวผมเด็กเด็กชายโคเลยแนะนำลูกคุณผู้ชม
ไม่ไม่ไม่
โคนี่ไม่นี่ แนะนำคุณผู้ชม ผมเด็กชายอะไรสวัสดีครับ ผมเด็กชาย
ผมเด็กชาย
บอกมองกล้อง
ผมเด็กชายฟัวดี
เด็กใจเฟิร์สดี้
เด็กชายฟัวดีเจริญสุขครับ
เด็กชายโคอะไรแนะนำ
เด็กชายฟัวดีเจริญสุขครับ
ไม่ต้องคลิปหน้าไม่มาละจบ
โอเคเด็กชาย
เด็กชายอะไรโคอะไรบอกดิบอกพ่อดิ
เด็ก ไม่เอา
บอกพ่อเด็กชายอะไร
เด็กชายอะไรนะ
โคอะไรโคอะไรไม่บอก
ไม่ใช่เด็กชายโคเพราะชื่อว่าเด็กชายเฟอร์ดี้เจริญสุข
เด็กชายอะไรบอกคุณผู้ชมเลยไม่งั้นคลิปหน้าไม่ต้องมา
ดิ
เร็วเร็ว
เท่าไหร่นะมันก็เชื่อไปเถอะลูก
เด็กชายโคตัว
เด็กชายอะไรพูดดิให้ไอ้นี่
เด็กชายโคตัว
เอ้ย
โคตวย
โคตัว
อ่ะบ๊ายบาย
เอาว่า